ยิงไปครับโหลดไป มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาดิครับมาดิครับมาดิครับ นี่แหละครับปืนอันดับหนึ่งของหมอนะตอนนี้ผมบอกแล้วมันตึงจัดๆมันตึงจัดๆ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับไม่ท่านในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับวันนี้ครับตามหัวข้อคลิปเลยเราพูดถึงปืนอันดับหนึ่งของสายหมอในตอนนี้นะครับซึ่งปกติหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมันก็คือ QCQ 171 ไงพี่แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แล้วครับผมอีกหนึ่งปืนที่ถูกนำมาแทนที่เพราะว่า QCQ โดน nerf ไปนั่นก็คือกระบอกไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะเป็นหนึ่งกระบอกที่เรียกได้ว่าหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นลืมกดไลค์กดแชร์เปิดใจ gongza เลยครับด้วยส่วนตัวปืนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับนั่นก็คือปืนที่เราเคยแต่งเล่นกันไปพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าณตอนนี้มันน่าจะเป็นหนึ่งปืนที่อันดับหนึ่งแล้วนั่นก็คือในส่วนของปืนกระบอกนี้เลยในโหมด SMG นะคือ MP5 Submachine Gun นั่นเองนะครับบางคนจะงงว่าอ้าวพี่แล้วมันอันดับหนึ่งได้ยังไงอ่ะผมขอพูดในส่วนของตัวปืนก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงอันดับหนึ่งได้นะครับผมขอพูดในส่วนของ เวลาล้มลงจริงด้านซ้ายบนนะเราจะเห็นนะว่าจะมีเวลาอยู่นะครับซึ่ง MP5 เนี่ยสามารถทำเวลาได้ ไวที่สุดเลยก็คือ 0.22 นะครับถ้าเทียบกับกระบอกอื่นเนี่ยจะน้อยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ QCQ 171ดูระยะเวลานะครับเอา MP5 เป็นหลักนะ MP5 คือ 0.22 นะครับ SR3M MP7 เดี๋ยวจะเอาปืนที่รัวที่สุดของ SMG ก็คือ Vector ครับคือเวลาเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกันนะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าปืนมันกระสุนเยอะมากแล้วก็รัวสุดๆคือยิงแป๊บเดียวบอกเลยว่าหมดนะครับผมแล้วก็ในเรื่อง damage ครับ Vector damage เพียงแค่ 20 นะครับแต่ว่า MP5 เนี่ย damage 26 เลยนะครับ คือถ้ากระสุนเท่ากันน่ะยังไง MP5 ก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ damage มันแรงกว่าครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจเล่นปืนนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาลุยในส่วนของปืนหมอที่ดีที่สุดในตอนนี้กับในส่วนของเมาส์ตัวใหม่ของผมตัวนี้เลยครับสำหรับ Logitech G Pro Superlight 2C ที่เป็นเมาส์ที่เล็กที่สุดเบาที่สุดแต่แรงที่สุดในตระกูล Superlight ครับซึ่งในส่วนของตัว Pro X Superlight 2C นั้นนะครับมีน้ำหนักเบามากๆครับเพียงแค่ 51 กรัมนั่นเองครับเรียกได้ว่าเบาที่สุดในตระกูล Superlight เลยครับขนาดกระทัดรัดพอดีมือเล่นได้นานไม่เมื่อยควบคุมได้แม่นยำครับโดยเมาส์จะใช้ในส่วนของ Hero 2 Sensor นะครับสามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 44,000 ความเร็ว 888 IPS และแรงเร่ง 88G ครับโดยเมาส์จะใช้ในส่วน Lightspeed Wireless ถึง 8K Hz เลยนะครับเรียกได้ว่าเสถียรทุกจังหวะการเล่นครับแบตเตอรี่ครับสูงสุด 95 ชั่วโมงครับสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดแน่นอนครับและที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว dongle นะครับที่แถมมาในกล่องนะครับก็เรียกได้ว่าเอาไว้เชื่อมต่อสัญญาณนะครับส่วนในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของสายนะครับที่จะเป็น Type C นะฮะแล้วก็จะเป็น USB ที่เสียบเข้าคอมนั่นเองนะครับผมและในกล่องก็จะมีในส่วนของตัวที่จะปรับให้เมาส์เนี่ย control ได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่เอาไว้ติดตรงเมาส์นั่นเองครับรวมไปถึงคู่มือนะครับในส่วนของการเชื่อมต่ออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถดูได้เลยในกล่องนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีคู่มือมาเข้าใจง่ายแน่นอนครับซึ่งส่วนตัวเมาส์นะครับสามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวโปรแกรม Logitech G Hub ได้เลยนะครับก็จะมีสถานะบอกหมดเลยนะครับพอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวบอร์ดนะครับที่เราจะสามารถกดใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แบบว่าถ้าเกิดไปใช้ข้างนอกหรือว่าไปใช้ที่อื่นเนี่ยเราสามารถตั้งค่าไว้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมนะครับซึ่งเรานะครับสามารถปรับแต่ง DPI ได้เลยนะครับแล้วก็เรียกว่ามีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวค่า DPI นั้นที่สามารถปรับแต่งได้เต็มที่ครับก็เรียกได้ว่ามีอะไรให้ปรับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็สามารถมาปรับในโปรแกรมได้ถ้าอยากปรับแบบละเอียดนะครับผมรวมไปถึงการปรับเพิ่มต่างๆนะครับสามารถมาปรับได้ตรงนี้เลยที่โปรแกรมนะครับรวมไปถึงการเซตปุ่มต่างๆของเมาส์นะครับถ้าเกิดแบบอยากจะใช้ในส่วนของปุ่มทางด้านนิ้วโป้งเนี่ยเป็นปุ่มอื่นเนี่ยก็สามารถมาเซตได้ที่โปรแกรมได้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับมาดูในส่วนของแต่งปืนกันบ้างดีกว่านะครับตัวปืนเนี่ยปกติเนี่ยผมก็จะแต่งคล้ายๆเดิมที่ผมเคยแต่งคือตัวปืนมันแต่งได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ผมว่าปืนมันค่อนข้างดีเลย อย่างแรกครับลำกล้องค่อนข้างสำคัญครับผมจะใส่ในส่วนของ Scout Long Barrel Combo นะครับคือปกติเนี่ยผมจะเคยใส่ในส่วนของตัว Tactic Combo นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอการ control ของปืนอ่ะมันสามารถ control ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมขอใส่ตัวนี้ที่เพิ่มระยะเพิ่มขึ้นเป็น 20 เมตรนะเราอาจจะเป็น 20 เมตรนะที่เหลือก็จะ control ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ปากกระบอกเป็นในส่วน SMG Echo ครับเพื่อเพิ่มระยะในการยิงเพราะว่าหนืดเนี่ยมันจะทำให้ปืนแรงดีดน้อยจริงแหละแต่สำหรับผมแล้วปืนมันดีดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนี่ยก็ใส่เป็นตัวนี้เพื่อเพิ่มระยะให้ไกลที่สุดครับเพราะว่า SMG damage มันค่อนข้างจะใกล้ใกล้พอสมควรเนาะคลิปหน้าผมใส่เป็นส่วนของ Tactical Vertical Foregrip นั่นเองนะครับแล้วก็พันท้ายใส่เป็นในส่วนของ Skeleton Sniper Stock ครับ ในส่วนของตัว รางเนี่ยผมก็ใส่เป็นในส่วนของตัว Hornet Handguard นะ2อันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ scope เนี่ยผมก็จะใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับกล้องติดปืนนะครับแล้วก็เลเซอร์เพื่อเอาไว้ยิงเป็นแบบเอียงยิงอะไรแบบนี้นะครับการปรับเทียบครับลำกล้องไปขวาสุดหมดนะครับ grip หน้าไปขวาสุดหมดนะครับพันท้ายไปขวาสุดข้างบนแล้วก็ไปซ้ายสุดข้างล่างนะครับ ในส่วนของ scope ผมใส่ประมาณนี้เลยนะครับซูมออกนะเป็น 0.25 นะครับตอนเล็งแล้วก็ระยะม่านตาเป็นไกลอีก 20 เมตรนะครับผม ซึ่ง ตัวปืนเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยแรงดีดมันไม่เยอะนะเนี่ยจะดีดประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นเส้นตรงพอสมควรครับ control ไม่ยากนะฮะ ซึ่งลองไปยิงดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าระยะกลางๆเนี่ยสำหรับผมนะระยะสักเมื่อกี้มันให้สูงสุดประมาณ 20 เมตรใช่ไหมแต่ถ้ายิงสัก 40 เมตรอ่ะคือถามว่า 40 เมตรพอได้ไหม สำหรับผมถือว่าไม่แย่นะฮะประมาณ 1 วินาที 1 วินาทีตายนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนี่อย่าลืมนะครับมันคือ SMG นะครับเนี่ยประมาณนี้ได้อะ
ถือว่าโอเคนะ 0.6 วินี่คือถือว่าโอเคมากนะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมหน่อยผมว่าเป็นหนึ่งปืนที่อันดับหนึ่งของหมอจริงตอนนี้ครับผมให้อันดับหนึ่งเลย <laughs> ปืนหนึ่งโดน nerf ไปปืนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งครับทุกคน มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วฮะเหมือนเดิมครับเราจะเล่นในส่วนของหมออุ้ย ชุบก่อน ชุบเพื่อนก่อนอย่าลืมนะฮะเราเป็นหมอนะฮะชุบได้ชุบได้ก็จริงๆเราจะเล่นหมอตัวไหนก็ได้นะแต่หลักๆผมจะเล่นหมอแบบเป็น combat medic ไงเพราะว่าคุณจะเพิ่มความสามารถในการแบบต่อสู้มากขึ้นด้วยเพราะว่ามี boost ในการเล็งไวอะไรอย่างงี้นะ สวัสดีพี่ โอ้นี่เยอะเกินอันนี้เยอะเกิน <laughs> ซ้ายขวาเลยไปกันต่อครับ boost ครับ boost แล้วก็เน้นโยนยาฮิวให้เพื่อนนะ เราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อน โดนโอ้โดนยาอีก โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราฮิวก่อนเราฮิวก่อนเราฮิวโยนควันไว้โยนควันไว้ปาควันไปหนึ่งลูกข้างหน้า sniper เหรอ มาดิครับผม reload ด้านขวาน่าจะมีปะ มี sniper ครับแต่เราเคลียร์ได้อยู่อันนี้เป็นแล้วปะ อุ้ย ไปดิเพื่อน สวยครับไป reload ดีเบตเรายังพอมี ดีเบตไปเลยครับผม โดนอยู่โดนใครไม่รู้แต่เราโดน มาก่อนมาดิครับเพื่อน โอ้ใจเย็นเพื่อน โอ้โหอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะจัดดูสกอร์ดิครับโอ้หมอจริงปะเนี่ย2,200ไปครับผมยึดอย่างรวดเร็วทันใจไปกันต่อ ไปครับผมไว้ฝั่งศัตรูไม่ยอมถอยด้วย ไปเพื่อนโยนยาให้ บูทไป ไม่กลับมาเพื่อนไปฮะ แต่ยิ่งด่านที่แบบเป็นจุดแคบๆเนี่ยบอกเลยว่าปืนนี้ค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันจะได้เปรียบมากๆครับเนี่ยเราสามารถเนี่ยยิงอย่างนี้ได้นะ ว่าไงเพื่อนแม่ ยิงไปก่อน reload น่าจะมีอีก ยังไม่ตายตัวหนึ่ง ไปครับ เหมือนซ้ายจะมีปะ มี โอ้โห บ้าเออดูซองเลยหน้าเต็มเลยครับอธิเบตไปเพื่อน เอาไปก่อนหนึ่ง ตรงนี้มี เราโดดขึ้นเลยไหม ไปครับ reload โอ้ my god ชุบเพื่อนก่อนไหมเพื่อนชุบได้โอเค boost ไปหนึ่งที ไปครับ ตายเพื่อน มีคนยิงมา นี่น่ายึดได้ไม่มีคนสวย reload ไป มีไม่มีคนแต่มีอันนี้อยู่ ข้างล่างได้มีคนปะ สวยครับ ได้เพื่อนชุบได้ชุบได้ไปต่อ reload แฟดมา อุ๊ยลูกซองแน่นอน <laughs> ลูกซองอีกแล้วไปกันต่อ ลุกมาเพื่อน โอเค มีคนอ้อมมาเหรอ หนึ่งเราโดน ตายตาย reload ไป โอ้เยอะมาก มีคนมา ดีวูฟมาเพื่อนนี่แหละดีวูฟมาจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เสียงกระติกมันดังเพื่อน <laughs> ตายครับ ตายครับไปครับ ไปครับ ไฟใครวะเนี่ย reload Ultimate ไปเพื่อน อุ้ยโดนข้างหน้าเต็มเลยข้างหลังก็มา เยอะจะจัดเยอะจะจัดเพื่อนเราไปเอาสองแล้ว เราก็มาหนึ่งให้ได้ดิครับ โอเค ข้างบนอยู่ ขวาน่าจะมีคนนะ
Strategic beacon ready to deploy.
อยู่ข้างในปะตายหมดครับ เราไปดู beacon ก่อนนะข้างในมี beacon หรือเปล่า เราจะไม่มีนะ โอเคจะไม่มีครับ แต่ตรงนี้มีคนครับ มีอีกเปล่า reload ผมโยนไว้ก่อน บูทไป บูซึ ไปครับโยนไว้ก่อนมีคนมา โอ้โห ระยะนี้เราแพ้ <laughs> ระยะนี้เราแพ้นะระยะไกลกว่านี่ damage เขาแรงกว่า ได้ป่ะเพื่อน ตัวเดียวเพื่อนฆ่ามัน น่าสวย สวยอยู่สวยงามสวยงาม โอเคครับ ลุกขึ้นมาเพื่อน โอ้โห my god เดี๋ยวอยู่ ไปครับ ลุกขึ้นมา ไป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  โอ้โห my god มันมา โอเคมีตัวอยู่ reload ไม่ตายด้วย ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ต่างหาก โผล่มาเพื่อน reload มาดิ ผมยิงหมดผมยิงหมด มีอีกเปล่ามาดิครับ ผมยิงหมดผมยิงหมด โอเค reload ทำอะไรเพื่อน mate เลยปะ กำลังจะกด ultimate ไปข้างหน้า <laughs> บ้าเอ้ย ไปกันต่อฝั่งนู้นมา C เยอะมากเอ้ยมา B โอ้โหวันนี้เยอะเกินไปเพื่อน mate ไป reload มาหนึ่งเยอะมากพี่ชายตายไปเพื่อน โอ้เยอะมากสุนหมดแล้ว <laughs> เดือดเกินเดือดเกิน มันโถมหนึ่งกันเยอะมากเลยครับทุกคน
หนึ่งโดนละ ไปเพื่อน โอ๊ต reload กัน โอ้ย เขาเห็นผมก่อนมุมนี้เขาเห็นผมก่อน หมอหน้าชุบ สวยเพื่อน บูทไป อู้สองตัว โอ้ยเกือบไปแล้วเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราตายกันเบิร์ดเลย เออเพลินเลยเพื่อนมันวางจุดเกิดว่ามีคน เฮ้ยพี่ชาย โอเค ตาย เยอะจังวะครับพี่ เอ เสียงลูกซองมาเลยนะปัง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 นะ บูท ลุกขึ้นมาจุบไม่ได้ ลุกมาเพื่อน โอเค เพื่อนเราสู้อยู่ โหระยะนี้สู้ไม่ได้ฮะไกลเกิน <laughs> แต่พอเราชุบไป เปลี่ยนไปครับผม นั่นแหละมันต้องโดนบ้างแหละโดนเยอะอยู่ ยิงไปครับเราโหลดไป มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาดิครับมาดิครับมาดิครับ นี่แหละครับปืนอันดับหนึ่งของหมอนะตอนนี้ผมบอกแล้วมันตึงจัดจัดมันตึงจัดจัด มาตึงจัดจัดผมบอกเลยบูทไป มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมกดค้างไปก่อนโอ้ไม่รู้มันโดนใครเลย โอ้ระยะโอ้โหเพราะว่าอยู่ไกลกันจัดตรงนี้ B2 เรากำลังเอาอยู่ B1 ก็ไม่น่ายาก บูทไปเพื่อนโอ๊ต โอเคเพื่อนไปไปไป ยิงกดไปก่อนไม่ต้องมาเพื่อนนั่นแหละ reload ไป ลุยกันต่อฮะ ตึงๆเดือดๆกันไปฮะ หน้าบ้านเลยป่ะเพื่อน หน้าบ้านเลยป่ะเพื่อน ข้างหลังยิงมา อุ้ยยิงไม่ทัน ยิงไม่ทัน สวยครับสวยสวยเพื่อนชุบครับผมไปกันต่อ reload ครับ เอาเดี๋ยวสกอร์สักหน่อยตอนนี้เรา49 kill ครับกับ 18,000 ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคครับผมอย่าลืมนะเราเล่นหมอนะทุกคนนะ เรียกว่าตัวทำแต้มอะ โอ้โหชมไม่ได้ โอ้โห ไปยังไงดีเพื่อน reload โอ้โหเอาหมดทุกอย่างเลยวะเฮ้ย ultimate ไปเลยแล้วกันครับให้ โอ้โหนุ่มเยอะมาก reload โอ้ ทุบได้เพื่อน หนีก่อน ยิงระยะไกลไปโอ้โหเพื่อนตายอีกแล้ว ชุบได้เพื่อนโอ้โหไม่ได้แล้วเพื่อน เพื่อนจะชุบเพื่อนไม่น่าได้ตาย <laughs> ไปกันต่อ มันน่าจะมีคน ชุบก่อน ขวามีคน อยู่ข้างบนปะใช่มีคนอยู่ข้างบนนะ ผมยิงอะไรผมเนี่ย ชนเลยดิเพื่อน โอ้เราจะมายิงตรงนี้เลย เรามากันต่อ วันนั้นมีคนยิงไม่ทัน โอ้โหบ้าไปแล้วพี่ชาย เยอะไปหรือเปล่าพี่ ตายไป วิ่งรอบๆตัวเลยเฮ้อ โอ้โหไปยังไงอะตรงนี้ โอเคเข้าในก่อน โอเค โอ้โหเจอระยะนี้ ไม่ไหว ผมคิดว่าเราน่าต้องอ้อมซ้ายนะฮะ ถ้าไม่อ้อมซ้ายน่าจะเข้าไม่ได้ จะเรียกมิสไซล์แล้วนะครับทุกคน ไปครับ น่ามีคน เยอะซะด้วยดิ โอ้โหได้ยินแล้วข้างหลังมา เอาเพื่อน ยิงมัน ได้ป่ะเออสวยโอ้แต่เพื่อนโดนไล่ว่ะไม่น่าไหวแต่เพื่อนเราขับรถเข้าเลยอ่ะ โอ้ my god step เดิมไหมอย่าดีกว่า ไม่น่ารอดแล้วยิงนี้ได้อยู่ อู้เยอะมาก รถ รอดเฉยเอารอดได้ยังไง รอดได้ยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้บ้าโอ้โหทำบุญวัดไหนเนี่ยรอดเฉย โอเคครับ reload ไป teammate ไปเลยครับลงล่างไปต้องโดนบ้างแหละ beacon ศัตรู reload มา งั้นเราวาง beacon เลยวาง beacon เลยมาดิ เปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนมุมใหม่อัปเดตมุมใหม่ฮะ high ground high ground มุมนี้มุมดีอยู่ มุมนี้มุมดีไม่มีใครเห็นแน่นอน จงเชื่อมั่นจงเชื่อมั่นอย่า artillery ลง อย่าโดน ขอแค่อย่าโดนพอ เพื่อนเราเกิดไม่หยุดเพื่อนเราเกิดไม่หยุดแล้ว โอ้ ยิงคนอื่นก่อนโอ้โหตัวเยอะมากแต่เนี่ยได้ครับผมไง <laughs> อัปเดตมุมใหม่ฮะวางข้างล่างบ้านไม่ได้วางข้างบนบ้านก็ได้ ไปครับผมเพื่อนลุย ลุยเพื่อนลุยมันลุยมัน ไปกันต่อฮะระยะนี้ยิงไปก่อนได้ด้วยฮะ ผมว่าปืนมันค่อนข้าง control ง่ายอยู่นะถ้าเทียบกัน มันดีดเป็นเส้นตรงในระดับหนึ่งมันเลยยิงไม่ยากครับไปกันต่อครับ ศัตรูข้างหลังศัตรูข้างบน ศัตรูข้างบนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะว่านี่เป็นด่านระยะไกลนะครับ SMG มาเล่นได้ถือว่าสุดยอดแล้วนะ โอเค ผ่านไปก่อนหนึ่ง ผ่านไปก่อนสอง มันมีคนอยู่ reload บูท ตายไปเพื่อน มันขึ้นข้างบน นะขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะบนเคลียร์ยัง โอ้ my god หินก่อนหินก่อนโยนยาโยนยา
ยิงไปดิครับนั่นแหละฮะ reload มันก็สแกนเราเราก็สแกนมันมาดิครับ มาดิ reload โอ้ โดนเทียรี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่ครับ เออชุบสู้ชุบสู้เลยมาดิ โอ้โหแบบ <laughs> เยอะจัดๆเพื่อนเรานี่มาลงเลยฮะไป missile ลงเลยเพื่อนจบกันไป ไปครับผม missile เฮ้ยเหมือนกับ missile พอดีเลย จะโดนคนไหมเอ่ย บึ้ม สวยๆครับหนึ่งที บั้ม สวยครับ
Smoke barrage ready.
เอาที่ใครดิ ศัตรูนี่ บ้าเอ๋ยนึกว่าเพื่อนยังไม่หมดหรือวะยังอยู่เยอะเลยเนี่ย โอ้โดนข้างหลังยิงเอาอะไรไปรอดเอารอดเฉย โอ้ใจเย็นเพื่อน โอ้ระยะนี้ มีคนมาผมเห็น แก้แค้นแก้แค้น โอ้ ชุบแต่เพื่อนนะตอนเนี้ยชุบแต่เพื่อนแล้วตอนเนี้ย ไปครับ โอ้ โอ้ฮิวอยู่พยายามฮิวอยู่แล้วได้เฉยก็ไปกันต่อฮะโอ้โห อ๋อป้อมปืนยิงมาอีกครับผม ดูเดือดเกินตอนนี้ดูเดือดเกิน เพื่อนยังชุบอยู่ไปต่อ เดือดเกินเดือดเกินตอนนี้เดือดเกินนะ ไปครับยิงไปฮะระยะนี้ไปกันต่อครับ ไปครับผมขับรถไปกันต่อฮะ อ้อมครับอ้อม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  ขออ้อม โอเค โอ้วางของไม่ได้บ้าเอ้ย แหมมองเหรอมองเหรอเพื่อนยิงมาหน่อยเพื่อน เพื่อนไม่ยิงมาหน่อยเหรอเพื่อนรถเป็นจุดเกิดแล้วตอนนี้ โอ้โหสองลูก ไม่ต้องคิดเยอะครับพังแน่นอนอย่างนี้ โอ้ยอยู่ข้างบนหัวนี่ ใช่ไหม โอ้เยอะเยอะเยอะ reload พักความไปก่อน บนหัวเรามี ตาย โอ้โหเยอะมาก <laughs> ตรงนี้เยอะมาก 3-4 ตัวเลย หมอชุบได้เหรอครับ หมอชุบได้เร็วหู จะเข้ายังไงตรงนี้เยอะมาก แต่อยู่ตรงกลางแล้วเหมือนเพื่อนเราจะเข้าตรงกลางแล้วนะฮะแต่ว่าเขายังอยู่ข้างนอกอยู่รอบนอกอยู่เราก็พุ่งเลยแล้วกันนะ ไปแล้วครับ เรารออะไรอ่ะ <laughs> รออะไรรอมาโดนกับระเบิดเนี่ยคิดว่าผมวางจุดเกิดไม่ทันเหรอ โอ้โหโคตรเศร้า เมื่อกี้ถ้าวางทันนี่คือยิ้มเลยนะ น่าจะกดวางแล้วมันน่าจะโดนระเบิด <laughs> โคตรซวย ไปกันต่อแล้วนี่อะไรอ่ะ ประตูเหรอนะ โอ้โหระยะนี้ อย่าหวังเลย เหนื่อยแล้วนะครับ มีคนแบบไม่รู้ ยิงไปก่อน โอ้ โหจะวิ่งลงมาฝั่งนี้ หลบไม้ทันเพื่อเรามีทรายใส่ครับ บึ้มแน่แม่จ๋า บึ้มฮะ บึ้มใส่อะไร ใส่อะไรไม่รู้เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ ข้างบนมีวะ ฝั่งนู้นก็หมดเลยดิเงี้ยเพราะฝั่งนี้ไม่มีคนเลย โอ้โห ปาไฟมาด้วย reload ไป บูท ถึงเวลาวิ่งเคลียร์ ยิงไปครับนั่นแหละฮะ reload โอ้ เยอะไปไหนพี่ชาย ต้องยิงกดอย่างนี้โอ้โหไม่ไหวเยอะมาก พวกเราสูตรครับไปกันต่อทุกคน จะมีคนดักอยู่เลยน่ะ ตาย มันต้องชุบเพื่อน ถอยก่อนเลย มันต้องชุบ โอเค ยิงครับนั่นแหละฮะโอ้โหเยอะมาก ตูเยอะแบบเยอะจัดๆแล้วมิสไซเพื่อนเราลงว่าเมื่อกี้ สวยอยู่ครับสวยอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็ missile เช่นกัน โอ้ missile ลงอีกแล้วเพื่อน โอ้เยอะอีกแล้ว คือเพื่อนก่อน ลุกมาเพื่อน ลุกมาเพื่อน ฟังควันไป ตาย อาทิตย์อ่ะจุดเกิดเลยแล้วกันไป โอ้เดี๋ยวจุดเกิดพอดีแล้วศัตรูมาพอดีอีกเหลือจะเชื่อ ยิงไปครับนั่นแหละโอ้โห โดนหมดเลยโดนหมดเลยทางซ้ายเมื่อกี้น่าจะหมดทีมแล้วมั้งน่ะ artillery ลงนี้ artillery ลงดีกว่า missile อีกแล้วเพื่อน missile เหมือนกันโอ้โหแล้วเราต้องอยู่ใน point ป่ะ น่าจะแพ้แล้วตรงนี้น่าจะแพ้แล้ว จำนวนคนจะหมด เรียบร้อยครับผม แต่ก็ถือว่าดูเดือดนะฮะก็ถือว่าเป็นการเล่นหมอที่มันมากๆนะครับผม มาดู kill ซิว่าเรา kill ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่ฮะ113 kill ครับกับแต้ม 45,000 แต้มนะครับก็เรียกได้ว่าดุเดือดนะครับก็สำหรับใครที่สนใจครับเมาส์ Logitech G Pro X Superlight 2C นะครับบอกเลยเป็นหนึ่งเมาส์ที่บอกเลยว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลลื่นไหลมากนะครับบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเมาส์ที่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับประมาณนี้การจะมาคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกันทุกคนสวัสดีครับ